อย่าเย้ามาแม่
เข้าไปเข้าไป
เอาออกที่กระเป๋าอย่าเย้ามากกว่าจะไปให้ เออเบิ่งในเด้อกระเป๋ามัน เดี๋ยวก่อนทายเดี๋ยวสักคนเย้า
กำลังโอนอัวกันอยู่ครับถ่ายรูป ถ้าบัณฑิตบ่ทันลงมาอยู่ครับ ซอบๆไป
ไปทายครอบครัวนี่ไปยายแดงยายแม่ไป ครอบครัวตัว
เออ
ไอ้ลูกหมูไป
กำลังจัดเวทีครับ อันนี้ครับ ครับ เออ ครับ มันก็ประมาณนี้ครับ ครับ กำลังถ่ายกัน อันนี้นะครับ ตัว ขากล้องก็ขนาดหวั่นไหว ไม่ <laughs> เออครับ โอ้ย ฉากนี้แฮงเด็ดเด้นี่ สีชมพูนี่แหม มา มาพี้ มาพี้ บาดนี้ เราก็เที่ยง ครับ เข้ามา เข้ามาครับ เข้ามา
มา มายายหมัน
เออ นั่นแหละครับ บัณฑิตบ่ทันลงมาอยู่ เขาก็ทักทายรูปเล่นกัน เบิ่งบรรยากาศครับ บรรยากาศพี่น้องมา เหมารถตู้มาสองคัน
อันเดียว
<laughs> ครับ มาครับ บ่ยัง เขาถ่ายวิดีโอเว้ย
videoshow เนี่ยบอกว่ามันถ่ายทอด ถ่ายทอด
มาครับ มา บรรยากาศเพิ่น คนก็บ่หลาว บ่หลายครับ บ่หลาย บ่หนาว บ่หยังครับ อากาศแดด กำลังแดดร้อนๆ ครับ ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ครับ
เดี๋ยวไม่ได้หมานงาน งานตลอดตะเลียได้เนาะหมานเขาถ่าย
อาทิตย์มาแล้วครับ ได้และบ่ มาบานมา มา
เอาไอ้ม่านกับพี่นางก็ไปอยู่หันแล้ว
เออ มา มา
แล้วมันจะถือ
เออ เข้าไปบ้านเขา กำลังจัดอยู่ครับ
แล้วเราบ่นั่ง
กำลังจัดอยู่ครับ
บ่นั่งเฮ็ดแล้ว โอ้เดียวไอ้กล้องคนก็ได้
<laughs> กำลังจัดครับ ประมาณนี้ครับ คน กำลังหลาย กำลังหลาย เด้เพิ่นกำลังถาคิวเด้อ ครับ มาครับ
บ่ได้ทายเดียวกับหลานสิล่ะ
มีบ่มีบ่เพิ่นจะถาอยู่เด้อ ให้เพิ่นเออให้เพิ่นสักก่อน โอ้
โอ้ตายแล้ว
<laughs> มีฟอง แน่เราเห็นตำหุงเราไปล่ะ
ไป
เนี่ยเราเห็นฟองหันนี่ <laughs> ตำหุงครับบันนี่ กินเขา ตำหุงกินเขาเที่ยงครับบันนี้
เดียวเดียว
ออกมาเต็มที่เลย
ไปเลยจะทำธรรมศาสตร์
เออ
ถือว่ารับปริญญาคือกันนั่นล่ะ
มาย้ำมาอย่าโน่จอย้ำมาใกล้ๆ
ยั่วยั่วยั่วบักฮุงโอ้โตโต
โอ้ปานเข้ามา
เนาะ
เลี้ยงคนเป็นหมัน
เนาะ อีหยัง
เอาเสียบแซ่บแซ่บ
อืม
เสียบนะหามเสียบมาแล้วนี่
เป็นได แซ่บบ่
แซ่บ
แน่นอน เนาะ โอ้โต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 
อ่างพ่นไป
เป็นตาแซ่บครับ
บ้านไรสดเดียไรสดได้ยัน
บ่
ผัดบ่ไรสดบ่แม่นหำของมันกระเทียมซักเด้บ่แม่นกระเทียมซักแล้วตาผาบ่ละอายไร
นะครับมานะ
นี่มึงทาเบิ่งแต่มึงน่ะ
โคกแรกโคกแรก
ทำย่าใหญ่ละฮะ
เนาะ สามลูกเลยครับ
เอาแบ่งเอาเด้อย่านี่มันใหญ่อยู่เด้อย่า
โอ้
ข้างหน้า ข้างหน้า
เนี่ยถือว่า
ของอาเย่าว่ามันเอาไว้ให้ลูกว่ากูเลย
เออ
ขนาดสนามหญ้าได้เนี่ย
62กำลังเหลือมขึ้นครับ ตำไทยตำปูทำปลาร้าโซ่สาวผู้ใดนี่เก็บไว้ให้พี่มิ่นไว้ของพี่มิ่นวะ